สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> โอเควันนี้คีเฟอร์วันนี้พาทีจะมา กินคีเฟอร์โชว์ นะครับคีเฟอร์เต็มแก้วกินกับแม่แบ่งกันกินเห็นไหมคะว่าเขาอยากกินอ่ะ ไม่เอาไม่เอา กินแล้วเขาก็ระบบขับถ่ายเขาค่อนข้างจะดีมากอะค่ะ คุณสมบัติดีกว่าโยเกิร์ตเพราะว่าเราทำเอง เอาอีกเปล่า เอาอีก ไม่เอามือล้วง เนี่ยค่ะ วันนี้ผสมกับน้ำผัก คีเฟอร์3ส่วนน้ำผัก1ส่วน นะคะคนกินกันกับแม่ค่ะกินหลังอาหารแต่จริงๆกินก่อนนอนก่อนนอนด้วยก็ดี ก็แล้วแต่วันบางวันก็ไม่ว่าง รสชาติก็จะอร่อย เปรี้ยวๆหวานๆหวานๆน้ำผักเวจจี้นี่แหละ อ่ะ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ